พี่บอยพาไปเลย
ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ แต่ลูกค้าเห็นแล้วก็น่าจะรู้แหละว่ารุ่นอะไรนะครับ
ครั้งละกี่นาทีอะ
วันนี้นะครับเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ตัวนี้นะครับ HONDA BRIO ตัว V นะครับ ปี สิบสอง นะครับ ย้ำอีกที HONDA BRIO ตัว V ปี สิบสอง นะครับ คันนี้มาพร้อมด้วยเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้ามาพร้อมด้วยไฟหน้า multi-reflector ครับ หลอดไฟไฮโดรเจนครับ คันนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มานะครับ ยังไม่มีให้นะครับ ข้างหน้าครับที่เห็นเห็นกันเลย ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีชนไม่มีชนหนักนะครับ คันนี้ย้ำอีกที ฝาหน้าเป็นฝากระโปรงฮากานะนะครับ ที่คนเล่นรถน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ
หากันนะ
ฮากานะนะครับ ฝาเพียวนะครับ เพียวคาร์บอนนะครับคันนี้นะครับ ด้านข้างมาพร้อมกับแม็ก ที อี สามเจ็ด ครับ สี Midnight Blue เบิกใหม่ครับ เป็นไงครับคันนี้ครับ สายซิ่งนะครับ คันนี้มาพร้อมด้วยยางสเปค หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นยางเป็นยางของโปเทนซ่านะครับ มีแก้มีไฟเลี้ยวที่แก้มาให้นะครับ ตรงกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีขาวนะครับ มือเปิดประตูเป็นสีขาวนะครับ สีเดียวกับรถนะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มซิ่งนะครับ คันนี้นะครับ เป็นฟิล์มซิ่ง เห็นภายในได้เลยนะครับ เห็นเลยไหมครับ ดูครับ ดูคนถ่ายครับนี่ครับ คนถ่ายคือคนนี้นะครับ เซลคูเป้นะครับ เป็นมือช่างภาพให้เรานะครับ ตรงนี้มีกันสาดให้นะครับ ตรงขอบประตูนะครับสี่บานมีอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ รองรับน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า ใช้ได้หมดนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้โหลดจัดทรงมาแล้วหน้าหนึ่งหลังสองนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช่ครับ คันนี้พี่ได้ไปโคตรคุ้มพี่ผมบอกได้เลย
ท่อแตก
ท่อซิ่งนะครับ ด้านหน้าเป็น header แล้วนะครับ มีค้ำล่างมาให้นะครับ เบาะพับได้ถือว่ากว้างนะครับ เบาะพับได้เดี๋ยวผมพับให้ดูครับ นี่นะครับ เก็บของเก็บสัมภาระให้ดูได้เยอะขึ้นนะครับเผื่อลูกค้าเดินทางไปไกลนะครับ ภายในตัวรถนะครับ เป็นสี เบาะเป็นสีครีมนะครับ ถือว่าสวยครับคันนี้ ด้านในสะอาดมากนะครับ ตรงนี้มีแอร์แบ็กมาให้สองลูกนะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับหนึ่งลูกแล้วก็ตรงฝั่งคนนั่งด้านซ้ายหนึ่งลูก มาพร้อมด้วยจอ Android นะครับ สวยมากครับจอ Android เบิกใหม่นะครับคันนี้เป็นแอร์ระบบปรับ manual อยู่นะครับ หมุนอยู่นะครับ
ไฟเป็นไอ้นี่ด้วย
โอ้ได้ไฟซิ่งด้วยนะครับ ไฟบนเพดานไฟซิ่งนะครับคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับสองแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานเลยนะครับ รับประกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ของเรารถสวยอยู่แล้วเรารับประกันอยู่แล้วนะครับ สวยมากพี่คันนี้นะครับ ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อนิดนึงเดี๋ยวฟังเสียงท่อนิดนึงท่อว่าท่อซิ่งขนาดไหนนะครับ ดูครับ ท่อตัวท่อมันตี header มานะครับคันนี้นะครับ ดูครับเป็นไงครับ นี่ครับตัวโช้คครับเป็นโช้คแก๊ปนะครับปรับได้สามสิบสองระดับเป็น strut ปรับเกลียวนะครับ หน้าหลังอยู่ครบนะครับ ใช้ได้หมดนะครับตรงนี้นะครับ โช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับของเราดูแลให้อย่างดีนะครับ คานหน้าเดิมถึงจะเป็นรถซิ่งแต่ว่าเรารับประกันหลังการขายนะครับ ถือว่าสวยนะครับคันนี้พี่ คันนี้นะครับตัวเครื่องนะครับมาด้วยเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับคันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รถเดิมบอดี้เดิมมีแต่ฝากระโปรงเปลี่ยนมานะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับเป็นฝากระโปรงอากานะนะครับตรงนี้นะครับฝาเพียวคาร์บอนนะครับย้ำอีกทีนะ งานดีครับสวยครับคันนี้ ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้นะ ให้ดูโดยรวมนะครับ คันนี้โหลดจัดทรงมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูสเปคด้านข้างนิดนึงนะครับว่าโหลดจัดทรงมาเท่าไหร่นะครับ คันนี้โหลดมาจากที่ผมวัดด้วยนะครับสองศอกสามศอกที่เขาแนะนำมานะครับ ที่เป็นกระแสอยู่นะครับหน้าหนึ่งหลังสองนะครับคันนี้นะครับ สีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีการ เปลี่ยนสีหรือกลับสีใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับ HONDA BRIO คันนี้นะคะ เสียงหวานๆคันนี้เสียงเรียกแขกคันนี้นะคะ แต่งซิ่งคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาว้าวมากเลยนะคะ <laughs> เสียงเรียกแขกนะคะ เสียงหวานๆนะคะ เสียงท่อท่อแต่งแบบนี้นะคะ เป็น HONDA BRIO หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ ปี สิบสอง เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
โอ้โห
เป็นไงคะ แล้วลูกค้าต้องการผ่อนนะคะ บอกได้เลยว่าจะอยู่ใน curve ผ่อน ห้าพัน นะคะ บอกได้เลยว่า ห้าพัน xxx นะคะ
ครับผม
อันนี้อยู่ใน curve ห้าพัน ถ้าลูกค้าส่ง เจ็ด ปีนะคะ จะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบ อ่า ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากผ่อนสั้นลงนะคะ เป็น หก ปีนะคะ จะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย นะคะ
ใช่ครับสบายสบายเลยพี่เงินเดือนหมื่นห้าออกคนเดียวได้เลยนะครับคันนี้นะครับไม่มีภาระหนี้อะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เครดิตดีครับพี่แนนเป็นไงคันนี้
เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะก็คือ
ออกรถเท่าไหร่ครับ
ออกรถศูนย์บาทค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้โห
แล้วบอกได้เลยนะคะว่าโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็คือ
ครับ
ฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ
ครับผมประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับผมเซลบอสนะครับ
เซลแนนค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับอยากดูคันไหนคอมเมนต์ add ไลน์เพิ่มเติมบอก
ได้
ทางแอดมินเพจได้เลยนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ